สวัสดีทุกคน เห็นข่าวที่เอ่อ เหล่าพี่กระเทยไปรวมตัวกันที่สุขุมวิทสิบเอ็ดใช่ป่ะ ก็ทำให้นึกถึงได้ว่ามันมีเหตุการณ์ที่แฟนฉันเนี่ย เขาทะเลาะกัน หมายถึงว่าเขาทะเลาะกันหมายถึงว่าแฟนฉันทะเลาะกับคนอื่นนะ ก็จะมาเล่าให้สู่กันฟังว่าเออทะเลาะกันแบบคนเยอรมันเขาเป็นยังไง อันนี้ย้อนกลับไปเมื่อสิบปีที่แล้วใช่ป่ะ ตอนนั้นเพิ่งย้ายมาใหม่ๆ ภาษาก็ยังไม่ได้แม่นเป๊ะใช่ไหม ฟังไม่ค่อยรู้เรื่องหรอก จับใจความได้นิดๆหน่อยๆ วันนั้นน่ะขับรถกันไปที่เอ่อไปรษณีย์จะไปส่งจดหมาย แล้วทีนี้ เราจอดรถที่แบบเสียบเอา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 หัวเข้าใช่ไหม ตรงนั้นมันก็จะเป็นเวิร์กเหมือนแบบว่ามีร้านซุปเปอร์มาร์ท มีร้านหนังสือ ร้านขายเสื้อผ้า อ่า ไปรษณีย์ มันก็จะเป็นเวิร์กที่แบบ มีลานให้จอดรถ แล้วก็มีรถใหญ่คันนึงเนี่ยเขามาจอดรถไว้เพื่อที่จะเข้าไปส่งของในซุปเปอร์มาร์เก็ต แล้วทีนี้เราก็กำลังจะออก เราเสร็จธุระแล้วเราก็กำลังจะออกใช่ไหม เราจะถอยรถออก ก็ ด้านหลังเนี่ยก็คือทางเอกมันคือรถรถรถเอ่อรถสิบล้อเนี่ย เขาเป็นทางเอก แต่ว่าเขายังไม่ได้ออกตัว แต่เขาก็คงเขาก็คงกำลังจะออกด้วยแหละ แต่ด้วยความที่เราคิดว่า เฮ้ย เราคันเล็กกว่า แล้วเราก็ออกตัวได้เร็วกว่า เราไม่ช้าอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันก็ไม่ได้ใกล้กันมากขนาดที่เขาจะเสียจังหวะอะไรเงี้ย เราก็เลยรีบเอาเอา เอาตูดรถออก ถอยหลังออกใช่ไหม แล้วเราก็ ขับออกไป และนี้ด้วยความที่มันเป็นแหล่งชุมชน มันก็ขับได้ประมาณสักสามสิบห้าสิบอะไรประมาณนี้ อ่ะก็ขับขับขับออกมา แล้วเราก็จะไปจอดที่แบงก์ต่อ เสร็จไอ้รถคันนี้เขาก็ขับตามเรามานะ แล้วทีนี้แฟนก็คงมองไปที่กระจกหลัง แล้วก็คงแบบ เห็นไฟมันปิ๊บปิ๊บอะ เหมือนแบบส่งสัญญาณว่า เออ มึงไม่มีมารยาทนะ กูแบบหาเรื่องเราอะไรอย่างงี้ แต่จริงๆคือเราอะผิดนะ ถ้าว่ากันไปอะ อ่ะ ทีนี้ก็ขับต่อ พอไปถึงแบงก์เราก็จอดหน้าแบงก์ใช่ไหม พอเราจอดรถเสร็จ ไอ้รถคันนั้นนะเขาตามหลังเรามาปุ๊บ เขาก็จอดแล้วเขาก็ลงมา แล้วก็ โวยวายโวยวายอะไรอย่างเงี้ย ตั้งแต่ขับรถมาจนถึงที่แบงก์เนี่ย เรายังคิดว่าไม่ได้มีเรื่องอะไรนะ ก็คือแฟนไม่เล่าไม่ได้เล่าให้ฟังว่ามันมีไฟปิ๊บปิ๊บอะไรเงี้ย ก็ลงมาปุ๊บ เขาก็โวยวายโวยวาย แฟนแฟนออกจากรถไปปุ๊บ ไอ้คันนั้นก็ลงมาจากรถ แล้วก็ชงเช้งชงเช้งคุยกันเสียงดังนี่ นั่งอยู่ในรถใช่ไหม ก็ไม่ได้คิดว่าเขาทะเลาะกันนะ เพราะว่าคนที่นี่คุยกันเสียงดังอยู่แล้วเนี่ย คนแถวบ้านแฟนเราเนี่ย โวยวายอะไรก็ไม่รู้เหมือนทะเลาะกันตลอดเวลา เสียงดังเสียงดัง แล้วเขาก็มา ฉันคิดว่าเขาเป็นเพื่อนกันด้วยซ้ำไป อ่ะทำไมฉันคิดอย่างนั้น เพราะว่าอีตารถคันนั้นใช่ไหม เขาหันมามองฉันในรถ ฉันนั่งอยู่ในรถ แล้วเขาก็บอกว่า อ๋อ เมียมึงคนไทยใช่ไหม นี่ ช็อตนี้ก็คือคิดว่ามึงเพื่อนกันแน่นอน มึงต้องเพื่อนเพื่อนกัน มึงต้องรู้สิ อ่ะ ฉันก็นั่งรอเสร็จก็คิดในใจว่า ทำไมแฟนมึงไม่ มึง มึงจะทักทายอะไรกันนานขนาดนี้ มึงไม่เข้าไปในแบงก์สักทีวะ แล้วอีรถคันข้างหลังอ่ะ มันรถติดไง มันก็บีบแตรก็ปึ้งปึ้งปึ้ง ฉันก็เลยออกมาดูว่า เอ้า มึงเป็นไรเนี่ย สรุปว่าทะเลาะกันเว้ย แต่ทะเลาะกันไม่มีการแบบโดนตัวกันนะเว้ย ก็คือใครโดนตัวก่อนแพ้เหมือนประมาณอย่างนั้นเลยอะ ไอ้แฟนก็บอกว่ามึงเข้ามาสิไอ้คันนั้นคันนั้นก็แบบเข้ามาติดกันนะแล้วก็เหมือนเหมือนช็อตฟิลิปปินส์กับ คนไทยอะที่แบบว่ามึงต่อยกูสิเอาแต่แบบยียวนแต่ว่าเขาที่นี่เขาไม่ได้ยียวนขนาดนั้นไงแต่ก็เข้ามาประมาณใกล้ๆแล้วก็แบบมึงต่อยกูสิต่อยกูสิอะไรเงี้ย แฟนก็บอกว่ามึงต่อยแฟนเราเนี่ยแหละกวนตีนแล้วไอ้คันนั้นก็บอกว่ามึงขับรถเฮงซวยมากมึงก็กูจะ ไปแจ้งตำรวจมึงจะต้องโดนยึดใบขับขี่นู่นนี่นี่นั่นอ่ะโวยวายแฟนบอกเออมึงส่งมาเลยส่งมาเลยแล้วก็ทำหน้าเดินเข้าไปต่อนะแล้วก็แบบมึงต่อยกูสิต่อยกูสิอ่ะเอาสิถ้ามึงเสียงดังมึงโวยวายมึงต่อยกูสิไม่มีใครต่อยกันจ้ะ ทุกอย่างจบด้วยไงจ๊ะ ก็ทะเลาะกันอยู่สักประมาณห้านาที อีรถคันข้างหลังก็ปีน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 ดูว่าแบบเออเกิดอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แยกย้ายจ้ะห้านาทีครบจบเวลาอ่ะแยกไอ้คันนั้นก็คันนั้นก็ ขับออกไปแฟนก็ตะโกนไปว่ามึงอย่าลืมส่งใบ ไปส่งใบขับขี่มาด้วยล่ะส่งอีใบน่ะใบสั่งเออใบสั่งอ่ะไปแจ้งความแล้วส่งมาด้วยนะกูรอกูรออะไรเงี้ย แล้วก็แฟนก็เข้าไปทำธุระในในแบงค์ทำเสร็จแล้วเข้ามานั่งในรถฉันถึงรู้ทุกถึงถึงเข้าใจเรื่องว่าอ๋อ เราอะถอยรถออกมาแล้วอย่างนี้อย่างนี้แล้วเขาก็เลยไม่พอใจ แต่ก็นั่นแหละ ทะเลาะเสร็จไม่แตะตัวกันนะไม่ทำลายร่างกายกันนะ ถ้าเหตุการณ์นี้ไปเกิดขึ้นที่เมืองไทยก็คือ ฉ่ำนะ เอออย่ามาลอยหน้าลอยตาแบบต่อยซิต่อยซิต่อยซิมึงมึงโดนแน่ ทุกครั้งที่กลับเมืองไทยนะนี่จะบอกแฟนว่ามึงอย่าไปปากดีกับคนอื่นเขานะ เพราะว่าเขาไม่ได้ ไม่ไม่ได้มีใครเขาควบคุมอารมณ์ได้ได้ได้ตลอดเวลานะบางทีเราก็ไปกวนตีนเขามันก็ไม่ถูกไงเออนั่นแหละ ก็เลยมาเล่าสู่กันฟังเหตุการณ์ที่เยอรมันแต่ว่าพอหลังจากนั้นก็ไม่ได้ไม่ไม่ได้เจอเหตุการณ์แบบทะเลาะกันเออจะว่าไม่เจอก็ไม่ใช่นะ ฉันเคยเจอคนเยอรมันที่เขาที่เขาทะเลาะกันแบบเสียงดังโวยวายอีกครั้งนึงนะอันนี้ก็คือแบบข้างบ้านนี่แหละ ทะเลาะกันพี่น้อง แต่ไม่แตะต้องตัวกันนะก็คือโวยวายเสียงดังแบบทุกสิ่งอย่างนะแต่ว่าไม่โดนตัวค่ะไม่โดนตัวเหมือนประมาณว่า เหมือนเป็นเกมว่าใครโดนตัวก่อนแพ้อะไรอย่างเงี้ยเออ ก็นั่นแหละเล่าสู่กันฟัง เป็นกำลังใจให้พี่กระเทยทุกคนนะคะพี่ พี่ทำดีมากค่ะ